สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพังบ่อเงิน Family นะคะ วันนี้เรามาตัดหญ้าของเพจอีจันนะคะ ต้องขอบคุณเพจอีจันนะคะ ที่ทำให้ช้างตกงาน มีหญ้ากินในวันนี้นะคะ อันนี้คือสมาชิกชาวช้างที่มาช่วยกันตัดหญ้านะคะ ที่ก่อนหน้านี้เพจอีจันเคยมาช่วยกันปลูกไว้แล้วเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็
ตัดแล้ว
ถึงเวลาต้องมาตัดแล้วเอาไปให้ช้างตกงานกินนะคะ ขอบคุณเพจอีจันมากๆค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่เราชาวช้างมาช่วยกันนะคะ ช่วยกันตัดหญ้า ร่วมมือร่วมใจสามัคคีกันค่ะ แดดร้อนเราก็ไม่หวั่นนะคะ เพื่อช้างของเราต้องให้ช้างของเราได้กินอิ่มท้องนะคะ บรรยากาศเลยค่ะ บรรยากาศช่วยกัน บางคนก็ตัด บางคนก็มัดนะคะ สมาชิกชาวช้าง มาช่วยกันสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ ขอบคุณเพจอีจันมากๆเลยนะคะ ทุกคนตัดนะคะ ไม่หวั่นกับแดดร้อนนะคะ มาช่วยกันตัดหญ้าในวันนี้ เอาไปให้ช้างของแต่ละคนกิน บรรยากาศสดๆเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณเที่ยง บ่ายโมงละ บ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะช่วยกันขนขึ้นรถนะคะ เพื่อเอาไปให้ช้างของแต่ละเชือกได้กินกัน คนตัดก็ตัด คนมัดก็มัดนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ สู้ๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวช้างตกงานด้วยนะคะ พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ คนตัดก็ตัด คนมัดก็มัดนะคะ โอเคนะคะ วันนี้แม่ยาย่าก็มานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่แม่ยาย่านะคะ พังยาย่าพายนำโชคนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่มีสัมผัสได้ติดนะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะ แดดร้อนเราก็ไม่หวั่นค่ะ เพื่อให้ช้างของเราได้กินอิ่มท้องนะคะ ชาวช้างช่วยกันตัดขมักเขม้นนะคะ ต้องขอบคุณเพจอีจันอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้ช้างตกงานได้กินอิ่มท้องหญ้าที่ปลูกไว้เมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องมาตัดละ เพื่อเอาไปให้เขาได้กินนะคะ นะคะ สมาชิกชาวช้าง แดดร้อนเราก็ไม่กลัวนะคะ ไม่หวั่นด้วย เพื่อให้ช้างเรากินอิ่มท้อง เดี๋ยวเราทุกคนก็จะช่วยกันขนหญ้ากลับไปให้ช้างเรากินนะคะ ขอบคุณสมาชิกชาวช้างทุกคนนะคะ ที่ช่วยกัน ตัดหญ้า ในครั้งนี้ ค่ะ ตอนนี้ สมาชิกชาวช้างนะคะกำลังขนหญ้าขึ้นรถนะคะ แต่ละคัน วันนี้มาขนทั้งหมด5คันนะคะ วันนี้รถมาขนหญ้าทั้งหมด5คันค่ะ สมาชิกชาวช้างเราก็ช่วยกันแบกหญ้านะคะ ขึ้นรถ เพื่อจะเอาไปให้ช้าง แต่ละเชือกได้กินนะคะ หญ้าอาหารช้างสำหรับ ช้างที่ตกงานนะคะ สมาชิกทุกคนก็ช่วยกัน ขนขึ้นรถค่ะ เพื่อเอาไปให้ช้างของตัวเองได้กิน ค่ะ สมาชิกทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ ช่วยกันแบกหญ้าขึ้นรถ เอาอีก20มัดเอาอีก20มัดขึ้นรถ ค่ะอีก20มัดขึ้นรถค่ะเป็นคันละ70มัดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแม่ควานก็จะไปเบรกนะคะ
ค่ะอันนี้แม่ควานของยาย่านะคะกำลังจะไปแบกค่ะ
ร้อนนะคะวันนี้
<laughs> สู้ๆค่ะเพื่อช้างของเรา
สู้ๆค่ะ ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะแม่ควานอันนี้แม่ควานทองกวาวนะคะฝากช่องด้วยค่ะทองกวาวช้างหันษานะคะเป็นยังไงคะวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบกหญ้าให้กับ เพจอีจันนะคะ ที่เขา จ้างเรา เรามีหญ้ากินด้วยเนาะ
ช้างได้กินอิ่ม
ได้ค่าแรงช้างได้กินอิ่มด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณเพจอีจันนะคะ
แล้วก็ คนได้มีงานทำด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณเพจอีจันมากๆเลยค่ะที่ เห็นใจพวกช้างตกงานเนาะ
ค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่องช้างทองกวาวหันษาค่ะ ฝากด้วยนะคะฝากติดตามนะ
ค่ะฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องทองกวาวค่ะ5คันนะคะทั้งหมด5คันคันละ70มัดค่ะ โอ้ยแม่ควานก็เหนื่อยเหมือนกันวันนี้ร้อน <laughs> นะคะ ขนหญ้า ไปให้ช้างตัวเอง ได้กินอิ่มอิ่มท้องค่ะแน่นอนค่ะวันนี้ <laughs> ฝาก ขอบคุณเพจอีจันอีกรอบนะคะที่ทำให้ช้างตกงานวันนี้ได้กินอิ่มท้องอีกวันหนึ่ง
ถามว่าใครมัดนี้
<laughs>
หนักมาก
ค่ะอันนี้ก็เป็น แม่ควานของสามสาวดาวซิ่งนะคะ เก่งมากเลยค่ะดูค่ะเบรกหญ้า มัดเบลเลอร์เลยค่ะ <laughs> แข็งแรงมากนะคะผมบอกว่าแข็งแรงมาก
สู้ตายค่ะ
ค่ะสู้ๆค่ะ
เพื่อช้างของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณ สังคมเพจอีจันมาก ๆ เลยนะคะ ที่ระดมทุนได้ช่วยเราให้มีหญ้าให้ช้างได้กินอิ่มนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณในน้ำใจของคนไทย ที่ยามวิกฤตแบบนี้ก็ยังได้ช่วยเหลือกันนะคะ ในยามยากลำบาก
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ช่องจากสามสาวดาวซิ่งนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เมื่อย <laughs> นะคะ ช้างหญ้าที่เรามาตัดกัน แล้วเราก็มามัดนะคะมัดเป็นมัดแล้วเราก็ช่วยกันแบกขึ้นรถนะคะเพื่อเอาไปให้ช้างของตัวเองได้กินอิ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะช่องน้องพังบอกเงิน Family ค่ะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะขนไปให้ช้างนะคะ สวัสดี นับอันนี้นับอันนี้ ตอนนี้มาถึง หลักช้างของเราแล้วนะคะ ค่ะแม่บอกเงินก็หิวนะคะ เพราะว่าเจ้าของยังไปตัดหญ้าอยู่ ตัดหญ้า หิวค่ะหิว คุณยายก็หิวนะคะ คุณยาย อุ้ยยายหิวเอาให้ยายหน่อยค่ะนับนึกมีที่ก้า โอ้ยงดเดะยอง คุณยายหิวค่ะ ตรงนู้นพี่บ่อทองนะคะพี่บ่อทองเดี๋ยวจะให้กินน้ำก่อนเนาะ เพิ่งมาถึงควานเพิ่งมาถึง ควานเพิ่งมาถึงก็จะให้กินน้ำก่อนแล้วก็จะให้กินหญ้าต่อนะคะ กินหญ้า โอ้ยแม่ยาย อุ้ยดูยายเขาทำนะคะ ยายของเรา คุณยายเดี๋ยวได้กินใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวได้กินค่ะเดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กินนะคะคุณยายค่ะเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวได้กินสงสัยจะหิวค่ะเพราะว่าควานยังไปตัดหญ้าเนาะก็หลายชั่วโมงอยู่ นี่หญ้าที่เราไปตัดมานะคะเอาลงจากรถเพื่อเอาไว้ให้ สามสาวได้กินนะคะ ตอนนี้เราก็มาให้อาหาร กับสามนางนะคะ พ่อควานก็โยนให้พี่แม่บอกเงินกินแล้วนะคะ แม่บอกเงินกินอยู่ทางนี้ อร่อยจริงๆเลยค่ะหญ้าตัดมาใหม่ๆ
5 วัน
หญ้าที่เราตัดมานะคะเอามาให้ แม่บอกเงินได้กินอร่อยมาก
Ya, tu aja pula.
นะ
Doh kita mat.
วังเด้อ เออตาตัวหน่อย
Ni tu sekalak ni ni.
เตี้ย
คุณแม่กินด้วยความอร่อยอร่อยนะคะ หญ้าที่เราไปตัดมาเป็นมัดๆก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อเอามาให้สามนางได้กินนะคะ
โอ้ยมาเลย ว้า
พี่บ่อทองอยู่ทางนี้ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีไปทางนู้นนะคะ นี่ของพี่บ่อทอง หิวละ พี่บ่อทองหิวละ เดี๋ยวควาญก็จะเอามาให้กินหญ้าตรงจุดนี้นะคะ คุณยายก็ยืนเก๊กท่าอยู่ฝั่งนู้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังบ่อเงิน Family ด้วยนะคะ คุณยายอยู่ตรงนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช้างตกงานทั้งสามเชือกนะคะ ฝากพี่ๆ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการถ่ายคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ